สวัสดีครับพี่น้องชาวบาว เอฟ ซี ช่องเหลืองลาปะตองสู่ทุกคนครับ มื้อนี้เฮามาที่บ้านเหล่าแดง
นี่มันยังหลวง
อำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ มาวัดบ้านเหล่าแดงครับมาหา
เออ
ปู่เงาะครับ นี่ครับเป็น ต้นตำรับจุฬาปู่เงาะครับของแท้ครับ เป็นไม้ไผ่ครับ ผ้าโค้งสีแดง น้ำหนักนิดอูบ่ต้องถามถึง น่าจะประมาณ ร้อยแปดสิบ ขนาดวาว งานมัด ถือว่าคลาสสิกครับติดผ้า
เราก็เจ็บเมื่อก็ซื้อหินมาตัวมันนั่งดวงเดียว
ทรงสิคลาสสิกจังหน่อยติดผ้า นี่แหละมากุดเล่าเนี่ย
มันก็ลองเบิ่งวันที่ดี นั่งดวงนี่แหละ
โอ้นี่เปื้อนไว้
เจ็บขึ้นมามันเหียบ่ทันคน เนาะ ยังไงก็มีแต่รุ่นนั่นน่ะ
นี่ไง
เออ
น่าสิได้อยู่นี่
ก็เอาใส่ดวงนี่ล่ะนี่
อืม
แต่ว่านี่เอาลงมาว่าสิแจ้ง แต่ว่าแก้ว่า มาใส่ดวงนี่ล่ะนี่เพราะว่าเขาสิมาเอา นี่ล่ะนี่อ๋อ
ดอกนี้ดอกนี้จักบาทครับปู่
ดวง แปดร้อย
แปดร้อยนะครับ
แต่ว่ามันแพงน้ำผ่านี่
ครับ สุดยอดครับ <laughs> ทดสอบแกงสนุ ไอ้สิมาเบิ่งสนุครับไปใส่วาว กะไร
เขาเฮ็ดหญ้าไว้กันว่าแจงขึ้นเทิงฟ้ามันสิ
บุญกุลั่นมีไปประกวดป่ะครับมีสนุไปประกวดป่ะ
อยากเฮ็ดไปซื้อเฮ็ดซื้อมันบ่
มีคนไปแกล้งให้ป่ะ
บ่
บ่ <laughs> บ่มีทีมงานแกล้งป่ะครับ อืม ไปเบิ่งอีกดวงหนึ่งครับอยู่ข้างกุด
ที่อยู่ในซอกที่เอา ที่
นี่ครับงาน
เราตรงนี้มันบ่ขึ้นหรอก
จุฬา ส่งเพิ่นก็สิเฮ็ดออก
ที่เรามันทุกปีล่ะ
เป็นตาสายดี ส่งเป็นตาสายดี
ดวงนี้ก็เรียนแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะครับมีมีอีกสองดวง นี่ครับ มีอีกสองดวง แข็ง แข็งแกร่ง <laughs> เป็นตะยาน <laughs> เป็นตะลากไปดี
ผ่านเรียนแล้วก็เอามาใหม่ไว้ เทียบเบอร์สามเครื่องนี่อันนี้
ครับ ก็หอยไปอย่างดี
เขาเก็บไว้ไว้ยังของมันมันบ่เฮ็ดมันขี้คร้านเฮ็ดเที่ยมันสิได้เที่ยมันสิ
สีสันสวยงามครับ งานมัดงานโค้งเบา ไม่ มันน้อยไป นี่ขึงไว้ขึงหัว หัวเบา หลังกุดปู
คันมันหลวงน้อยไปเอาหมอนมัน เฮ็ดหมอนทั้งใต้ห้องตอนมัน
โอ้เขี้ยแตกก็มีตัวนี้ นี่ เขี้ยยังไงแม่นบ่
หมอนห้อง
เขี้ยแตกไว้คือแม่นไหม
เรา หลวงน้อยเขาเอาหมอนห้องใต้มัน
เนี่ยสูตรหัวกระสุนเหมือนครับ
เพราะว่าเนี่ยใส่เฮ็ด
ใส่เป็นรัดขวาง
ตามเฮ็ดสนุกใส่ตามเบา บ่รู้ว่ามาอยู่อยู่นี่สิมาหาเอาดวงนี้ไปใส่ดวงนี้รถบ่ได้เอาเฮ็ดตามเบา ประเทศเว้าน้อยก็สนุน้อยไปลวดลงไปตามขันตามส่วนมัน
ผู้ใส่เห็นกาวนี่ติดเลยบ่อ่า
กาวลาเทียกเราก็มานั่งสอยบัดเข็มนั่งสอย
โอ้สวยอีกรอบนึงแล้วเนาะครับ
เออนี่เด้พับคือรองเท้าเฮ็ด
มันดึงบ่อยู่เพื่อนมันจูบครับมันน่ะคักเนาะ
เขาตัดแบบรองเท้ามัน
บ่เสียขาดบ่ <laughs> เป็นแต่ ดึงว่า
เชือกเบอร์สามเครื่องมันก็เชือก่
นี
เชือกตามเข้านั่นน่ะ
นี่เหรอ
<laughs> มี นี่นี่ไอ้จะซื้อเสื้อกันนี่อยู่นี่อยู่ร้านนี่ข้างถนนนี่
นี่มัน
ย้อนบ่ได้เนาะได้ผูกเส้นนี้ไว้เอาเนาะเมื่อคืนนี่เนาะมันน่ะ
นี่เดี๋ยวพูด
<laughs>
มันจูบกันเนาะ ส่วนสิมือเสียกออกได้เนาะ
นะครับเบางานเบาของปู่เงาะ บ้านเหล่าแดง หลวงปู่
เราคันจุฬามีหางเราก็บ่เอาคันเรียกบ่ถือโศกบ่เอาคันสิมาเอาแขนหางแขนย้อยบ่อุญุอัญญะบ่เอา
เส้น อืม
โอ้ยหนูดังคักเด้อหนูดังกว่าหมู่เด้อเพื่อนนี่ มันมีเสียงกลุ่มนำเนาะ
มันนั่ง
แล่นได้แล่นหลายดวงอยู่บ่ครับบ้านเหล่าแดง
พุ่นอยู่ทางพุ่นก็เรียน
เก่งขึ้น
โอ้
พ่อใหญ่แล้วแล่นบ่พ่อใหญ่
ครับ
บ่ บ่ได้ยินแล้ว เขาปิดเสียงรับแล้ว
นี่ครับผู้ใด
จะนำ
มักวาวจุฬา ติดต่อได้ครับนี่อยู่วัดบ้านเหล่าแดงติดถนนใหญ่บ้านเฮาเนี่ยบ้านเหล่าแดงเนี่ยครับ เขามาหาหลวงปู่ได้ครับ
ได้ลง YouTube ปะเนี่ย
นะครับลง YouTube ครับไปกดเบิ้งนะครับอยู่ช่องเหลืองลาบปะตอง มีแตาเลืองวาวครับอยู่ในหัน ทำหาทายวาวน้ำนี่แหละบ้านเฮาอำเภอของไส้นี่แหละ
เราก็ คันสิมาใส่หางก็บ่แม่นเว้าจุฬา
บ่แม่นแล้วเนาะ <laughs> อืม
บ่มีสูตรด้วย คันมันต้องมีสูตร
เอานี่แหละครับพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ